ลงมาลูก ลงมาเร็ว กุ๊บกิ๊บ ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว ยืนดีๆ ดิ เดี๋ยวไปนู่น ไปนู่น ไป
มาพี้ มาพี้
หาพ่อใหญ่มันไป ร็อตไวเลอร์ครับ ของแท้ครับ ใผอยากได้ไปเฝ้าสวนครับผม ติดต่อได้ครับ ฮู้จักความครับ หมาแม่ ลูกสอง ลูกสองคอก ฮู้จักความดี
ฝึกอบรมมาอย่างดี
บ่ดื้อครับ บ่ดื้อ เชื่องมากๆ ลูก ลูก ลูกยืนเบิ่ง ยืน
มาพี้ๆ
ไปหาพ่อใหญ่เร็ว
ยืนขึ้นเร็ว มาพี้ มาหาผม
หาใหญ่เพิ่นไปเร็ว
ๆ มา
หาใหญ่ยังได้สิขึ้นแต่รถบ่เนี่ย เอ้า มายังลึกสิไปไสนี่ สิไปไสล่ะแม่คุณ ลงมาลูก ลงมา ไปหาพ่อใหญ่พุ่น ไปหาพ่อใหญ่
มาพี้เร็ว
หาพ่อใหญ่
มาพี้ มาพี้ เออ ยืนแน่ โอ้ย มีแต่นั่งกับนอนมึง
ครับผม ยืนในลูก ยืนมึง
มา
ยืนมึงลูก ยืนขึ้น ยืนกันสวยๆ เด้อ เร็วๆ ยืนสวยๆ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว บ่ได้เอิ้น โอ้ย เอา เอา โอเคครับผม ถือว่าเลือดถือว่าโอเคอยู่ครับ เพิ่นหัวใหญ่ตีนใหญ่นะครับ ร็อตไวเลอร์นะครับ ใครสนใจเฝ้าฮั้วเฝ้าสวน ผมก็เอาเฝ้าสวนนี่ล่ะ เฝ้าสวนคือกันครับ แต่ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ครับ เชื่องครับ เชื่อง ครับ